คนแต่ละคนนั้นมีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันไป ทุกคนต่างเข้าหากันด้วยเหตุผลบางอย่าง ที่น่าเศร้าคือคุณไม่มีทางรู้เลยว่าใครบ้างที่จริงใจกับคุณ และมันจะน่าเศร้ายิ่งกว่า หากคุณรู้ความจริงขึ้นมา
อีเมฆเนี่ยนะ
เออ อีเนี่ยทำเป็นแอ๊บแบ๊วเว้ยมึงจริง กูว่าแม่งอะเป็นคนทำให้อีนัทกับอีจอยเลิกกันเชื่อกูดิ
มึงอะไปรู้มาจากไหนมั่วตลอดเลย
เอ้าอีพาวข่าวกูของจริงนะเว้ย มึงอะโง่
เอ้าอีนี่กูตบเลย
อ้าวอีพาวแล้วพี่เคนมึงอะไปไหนแล้ววะเดี๋ยวนี้กูไม่ค่อยเห็นเลยอะ
เออ
โอ๊ยไม่ต้องไปพูดถึงขานั้นหรอกมึงกูอะขำ
แหมอีสัตว์ขำๆฮอตเหลือเกิน
ๆแน่นอน
อย่าให้เห็นแล้วเลิกแล้วมาร้องไห้กับพวกกูนะมึง
เดี๋ยวกูเลิกแล้วมึงรอดูเลย
จริงเหรอเนี่ย
จริง
เออมึงเหมือนว่าเราคุยแค่สามคนเลยวะ อีอุ้ยเลิกแดกแล้วมั้งมึงอะตัวจะแตกอยู่แล้ว
เขาเรียกร่างกายต้องการพลังงานป่ะอีดอก
โหตั้งแต่มานี่ยังแดกไม่พักเลยนะมึงอะ
ต้องการมากไปนะมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยแบ่งไก่เพื่อนหน่อย ชิ้นนั้นชิ้นนั้นชิ้นนั้น
ทำหัว
เฮ้ย เชี่ย
เฮ้ย
มึงเป็นไรเนี่ยพาว
เฮียงานเลอะหมดไอ้สัส มึงชานี้ส่งวันไหนวะ
พรุ่งนี้
จริงอะ
ยัง
เชี่ยน่าเบื่อชิบหายเลย สัสเดี๋ยวค่อยทำได้ปะ
กี้ขอยืมดินสอหน่อยดิ เราต้องส่งแบบคาบหน้า
ได้มึง อืม ขอบคุณนะ เชี่ยกูไม่อยากให้แม่งยืมเลยว่ะ ยืมไปก็ไม่เคยคืน
เฮ้ยกี้พูดดังไปป้าเดี๋ยวแม่ก็ได้ยินหรอก
ก็จริงเหรอไอ้สัสก็แม่งอะแบ๊วตลอดเลยเว้ยแบบ รำคาญหน้าแม่ง
I told Sonny wanna beat up shit is freezing, he ain't got no chill.
เฮ้ยมึง ยืมที่ชาร์จแบตหน่อยดิ เปล่าเป็นไรดูเครียดๆนะไม่เป็นไร
กินอะไรอีกเปล่า เป็นไรปะเนี่ยดูเครียดนะ
เปล่าเรา ลืมมากระเป๋าตังค์มาเราขอยืมตังค์ก่อนได้ปะ
โอเคเดี๋ยวมื้อนี้เราเลี้ยงเอง
อ๋อโอเค
เออเรามีอะไรให้อ่ะ ชอบปะ
ชอบชอบ ขอบคุณนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนนะ
โอเค
คนแต่ละคนนั้นมีความสัมพันธ์ที่แตกต่างกันไป ทุกคนต่างเข้าหากันด้วยเหตุผลบางอย่าง ที่น่าเศร้าคือคุณไม่มีทางรู้เลยว่าใครบ้างที่จริงใจกับคุณ และมันจะน่าเศร้ายิ่งกว่า หากคุณรู้ความจริงขึ้นมา แต่นั่นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน แม้ทุกคนจะยังเข้าหากันด้วยผลประโยชน์ หรือมารยาททางสังคม แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นผลเสียไปซะทุกอย่าง และฉันก็ไม่ได้เห็นทุกอย่างบนโลก
มึงรีบส่งเลยดิกูมาเฉยเลยอะ
ดังนั้นฉันก็แค่หวังว่า ฉันจะเป็นแค่คนที่อยู่ในกลุ่มคนแย่ๆกลุ่มนึงเท่านั้น